ขายอะไรเนี่ย โอ้เบียร์เหรอ พูดอะไรมากเลยครับ
เอาละคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมฮะเราอยู่กันที่บริเวณริมคลองโอ่งอ่างนะครับคุณผู้ชมฮะ
อ้าวหมูไง งานที่บาลี
เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ฮะ
แสงสีเสียงดีครับเอาต้องไปไหนอ่ะ
พี่สายอยู่ข้างหลังนะครับ
อ๋อดีครับ
อันนี้ก็เป็นปีที่2นะครับคุณผู้ชมฮะ งานดิวาลีนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ไม่เป็นไรอ่ะ แข็งแรงนะเนี่ย ขอบคุณนะครับ
งานดิวาลีฮะก็เป็นงานรวมตัวนะฮะ
อ๋อแล้วรับอยู่ไหนเนี่ย แล้วอยู่ที่ไหน
งานเกี่ยวกับอินเดียนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมฮะ ก็มีการค้าขายนะทั้งในส่วนของเรื่องของอาหาร นะครับวัฒนธรรมประเพณีนะครับ ขณะนี้เราอยู่กันที่บริเวณคลองโอ่งอ่างนะครับคุณผู้ชมฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราจะเห็นได้ว่าวันนี้ก็มีคนเยอะฮะคุณผู้ชมฮะก็ใครที่สนใจฮะมารับประทานอาหารนะเป็นย่านสร้างสรรค์เป็นย่านวัฒนธรรมประเพณีนะฮะที่มีเรื่องของเชื้อชาตินะฮะ มารับประทานอาหารกันได้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้รับเกียรตินะจาก ท่านอุ๊งอิ๊งนะครับ แล้วก็ทาง พรรคเพื่อไทยนะทั้งสกแล้วก็รวมถึงสสหนึ่งท่านนะครับ ที่มาร่วมงานเปิดด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะ มา เจอกับท่านรองฮะ ท่านรองวันนี้มีอะไรบ้างที่ถือคุยได้เลยครับพี่
ครับ 17 ถึง 19 วันนี้วันแรก
7 ถึง 19
ใช่เสาร์อาทิตย์ก็มากันได้เลยฮะทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนเย็นเป็นงานไทยเชื้อสายคนไทยเชื้อสายอินเดียเนาะ
ครับ
จัดทุกปีนะครับ ชื่องานว่าดีวาลีเป็นเทศกาลแสงไฟก็ชวนทุกคนมานะครับจริงมันก็คล้ายๆลอยกระทงแต่ว่าเทศกาลเขาเป็นเทศกาลที่ในเรื่องไฟ ก็จะมีอาหารอินเดียมีเครื่องทุกอย่างของชาวอินเดีย
เสื้อผ้า
แต่งตัวเป็นชาวอินเดียมาเลยนะครับ มาเที่ยวที่นี่เชิญชวนกันนะครับเสาร์อาทิตย์นี้
ก็จัด1 อาทิตย์นะครับ
ใช่ครับเสาร์อาทิตย์ใช่ เชิญชวนเชิญชวน
ใครไม่รู้จะไปไหนมาเดินริมคลองโอ่งอ่าง
คลองโอ่งอ่าง Little India พาหุรัตน์
ครับ
ใช่ครับ
แล้วพรุ่งนี้มีอะไรบ้างพี่
โอ้มีงานกรุงเทพกลางแปลงสัปดาห์สุดท้าย ที่สวนเบญจกิตินะครับ
อะไรสุดท้ายนะพี่
สัปดาห์สุดท้ายแล้ว
พรุ่งนี้สุดท้ายแล้วเหรอ
ใช่ แต่เดี๋ยวทั้งปีก็จะมีฮะแต่ว่าเทศกาลเราจบแล้วเสาร์อาทิตย์นี้มีภาพยนตร์จากสถานทูต4สถานทูตนะครับ มีวันนี้มีสถานทูตอิหร่าน พรุ่งนี้เป็นสถานทูตลักเซมเบิร์กกับญี่ปุ่น แล้วก็สุดท้ายเป็นสถานทูต TikTok จำไม่ได้ <laughs> เราไปดูวันที่คุณเลี้ยวกาแฟ
พรุ่งนี้7 โมงเช้ามีดนตรีในสวน
แล้วก็มีดนตรีในสวนที่สวนเบญจกิติด้วยครับ
ตอนเย็นมีไหมพี่
ตอนเย็นมีที่สวนปทุมวนานุรักษ์ฮะ ตอนนี้กิจกรรมเยอะมากเลยทุกสวนเราก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายครับ
ครับ
วันนี้ก็เพิ่งเปิด Colorful Bangkok ไปเอง
วันอาทิตย์ก็มีอีก
วันอาทิตย์ก็มีอีกใช่ ครับก็ติดตามที่เว็บไซต์ชื่อ colorful.bangkok.go.th
พี่สาครับ
ครับ
พอดีผมเห็นจากภาคเหนือเนี่ยทางอาจารย์เฉลิมชัยเปิดพื้นที่ย่านสร้างสรรค์ให้กับ ประชาชน เห็นว่ากทมเนี่ยก็ไม่แพ้กันถูกต้องไหมฮะ
ใช่เราก็มีเปิดโอ้เราเปิดหลายที่ฮะจริงก็มีโครงการชื่อ Bangkok Street Performer นะเราเปิดพื้นที่อย่างเยาวราชเดี๋ยวจะมีจตุจักร เรามีเปิดพื้นที่ให้ศิลปินดนตรีไปเล่นได้เลยก็อยู่ที่ Facebook Bangkok Street Performer ก็เปิดพื้นที่ให้คนมาแสดงศักยภาพได้เลยครับใช่เดี๋ยวมี festival วันที่ 25 พฤศจิกายนก็เป็นศิลปินเปิดหมวกจะมารวมตัวกัน 400 คน แล้วก็จะมีศิลปินมาเซอร์ไพรส์อาจจะเล่นในสกายวอล์กอาจจะเล่นในหอศิลป์อะไรอย่างเงี้ยครับ
เราเรื่อง paint กำแพงแบบนี้เรามีบ้างไหมอาจารย์
มีเลย
เนี่ยมีไหม
จริงอันนี้มีฮะเดี๋ยวจะมีที่คลองประดุงของเราตอนนี้ทาสีเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมี artist มา paint ด้วยครับ
แล้วคนอยากเป็น
ใช่
artist ด้วยทำยังไงได้บ้างครับ
สามารถสมัครเข้ามาได้ครับเดี๋ยวในเรื่อง artist เนี่ยจะมีการเปิดรับสมัคร street performer ที่เป็น artist แล้วก็มีหลายๆจุดที่เราให้มา paint กันได้ด้วยครับ
เอาละเดี๋ยวต้อง
โอเค
พี่สารนนท์จะต้องเข้างานแล้วเดี๋ยวเราดูภายนอกนะครับผู้ชมฮะกับที่เปิดนะอย่างที่เห็นฮะวันนี้ก็ ยังไม่ค่อยต่างกับปีที่แล้วเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวเราพามา สบตาท่านผู้ว่านะ เอาละตอนนี้ก็บรรยากาศคนก็หนาแน่น นะครับ หนาแน่นบริเวณเวทีนะแต่ใครที่อยากมาร่วมงานก็เรียนเชิญนะครับ บรรยากาศก็จะมีทั้งในส่วนของของกินเสื้อผ้านะครับที่เป็น ของไทย อินเดียนะฮะ เรามองเข้าไปไม่เห็นจริงๆครับคุณผู้ชมฮะขณะนี้เดี๋ยวเราจะพยายาม สอดแทรกเข้าไปนะวันนี้ก็มีบุคคลสำคัญ นะครับมาร่วมด้วยนะฮะ ทั้งในส่วนของสกนะฮะที่อยู่ ในกรุงเทพมหานครนะครับ พรรคเพื่อไทย นะก็มากันครบนะฮะในขณะนี้ ท่านรองผู้ว่าของเราก็มาฮะ ท่านอุ๊งอิ๊งก็มานะครับรวมถึงท่านผู้ว่าของเรานะก็เดี๋ยวจะมีการแสดงโชว์ด้วยนะในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปเดินดูของน่ารับประทานกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมฮะสำหรับงานดิวาลีนะครับ เดี๋ยวเราต้องหาพิธีกรเดินร่วมกันนะครับ ที่งานดิวาลีนะคุณผู้ชมฮะ ตลอดยาวคลองโอ่งอ่างนะครับคุณผู้ชมฮะ พี่วินเราไปเดินเล่นกันไหมพี่ ไปไหมไปเป็นพิธีกรไหม
หมูไปเป็นพิธีกรนะครับ
พี่วินฮะ ท่านสกนะครับ หาตอนนี้กำลังหาพิธีกรจำเป็นอยู่เพราะท่านผู้ว่าเข้าร่วมงานแล้ว พี่วินไปไหม
ไม่ไปแล้วครับไม่เหลือแล้ว
ไปเดินเล่นกันไหม
จะชิ่งแล้วครับ
เราจะชิ่งแล้วนะ เราก็ กำลังหาพระเอกนะครับที่จะมา พาเดินนำเที่ยวนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมีการแสดงโชว์กันบนเวทีนะครับ อยู่ดีฮะก็เป็นงานแสงสีเสียงนะกับ ย่านริมคลองโอ่งอ่างครับคุณผู้ชมฮะ ซึ่งบริเวณนี้ก็จะเป็นพื้นที่นะที่มีเอกลักษณ์ในส่วนของ ชาวไทยอินเดียนะฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศกันเลยดีกว่าครับ เมื่อสักครู่ตอนที่เราเดินมาเนี่ยอาจจะหนาแน่นเป็นพิเศษนิดนึงนะเราอาจจะไม่ได้มองเห็น นะครับบริเวณพื้นที่มาหน่อยเดี๋ยวเราจะพา เดินดูเลยนะ หาพระเอกก่อนคุณผู้ชมฮะ ใครจะมาเป็นพระเอกโชคดี นะครับ เดี๋ยวจะมีโชว์ด้วยนะคุณผู้ชมฮะในบริเวณนี้นะครับ วันนี้ก็ประธานเป็นในพิธีเปิดนะก็จะเป็นคุณอุ๊งอิ๊งนะครับ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับ ทุกคนเห็นอาจารย์แล้วใช่ไหมครับ เรากำลังมองหาพระเอกจำเป็นนะที่จะมาเป็นพิธีกรนะเพื่อนำทุกท่านนะไปดูของน่ารับประทาน ในบริเวณงานดิวาลีนะครับ คุณผู้ชมเห็นท่านผู้ว่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ พี่ไปเดินไลฟ์ผมอ่ะเดี๋ยวผมได้เป็นพิธีกรเองเลย อ๋อพี่ทำข่าวอยู่ พี่กี้ ไปเดินเล่นกันไหม อ๋อพี่กี้บอกว่าเดี๋ยวขออนุญาตดูโชว์ก่อน อ๋อดูตอนดูประธานตอนเปิดก่อนโอเคคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราดู ประธานในพิธีเปิดงานกันก่อนนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูของน่ารับประทานนะแล้วก็ของใช้สอยในบริเวณงานดิวาลีนะครับ ในขณะนี้ก็หน้าจอน่าจะมีใครเตะสายไปนะครับน่าจะ สายขาดอ๋อไม่ขาดฮะ เรื่องเกิดการ action นะฮะ กล้องไปสะท้อนกับหน้าจอนะฮะก็เป็น reflection ไปเรื่อยนะฮะ จนจอเจ๊ง นะ นี่พูดตามหลักจริงๆนะกล้องเวลาถ่ายทอดสดก็ไม่ควรหัน เข้ากับจอ LED อย่างนี้มันจะเกิด reflection ไปเรื่อยจนเป็นอนันต์ของ reflection นะฮะ เนี่ยเห็นท่านผู้ว่าแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมฮะ ท่านผู้ว่าก็ นั่งอยู่นะครับคุณผู้ชมฮะ เห็นท่านผู้ว่าแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมฮะ เอาละพร้อมแล้วหรือยังครับคุณผู้ชมฮะ พี่กี้ไปเราไปเดินหาของกินกันดีกว่า
พี่เลี้ยงนะ
มาผมมี
เราไปฝั่งไหนก่อนพี่
อยู่500อ่ะคุณผู้ชมฮะ
เริ่มต้นว่าหรือว่าตั้งแต่
พี่กี้ช่วยถือหน่อยอันหนึ่งติดไปเลย
เฮ้ยไม่เอา
ติดด้วยกันคุยด้วยกัน
นี่อย่างเงี้ย
คุณผู้ชมฮะฝั่งข้างหลังเราเนี่ยก็เป็นฝั่งของที่การขายเสื้อผ้าเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไป
อ๋อมันจะเห็นเด่นชัดด้วย
อันนี้ หมูกี้ออนทัวร์ครับ
นี่ ครับ
คุณผู้ชมฮะฝั่งขวามือเนี่ยก็คือในส่วนของงานนะอันนี้คืออะไรเอ่ย มีเกมโชว์ด้วย ก็เป็นบูธให้ความรู้ข้อมูลนะครับ แล้วมีเสื้อผ้า นะครับ พี่กี้เอาสักชุดไหมพี่เดี๋ยวผมซื้อให้
เฮ้ยพี่ซื้อผมเอานะ
เอ้ย
นี่อ่ะเริ่มจากบูธแรกเลยพี่
บูธแรก อันนี้เขาเรียกว่าขนมอะไรนะพี่
ผมเรื่อง
ขนมเบื้องนะ มีอุ้ยผมอยากกินไข่ คุณผู้ชมฮะเปิดมาที่อันแรกนะฮะ
พี่นี่มีไส้อะไรบ้าง
เอาไข่หนึ่งชุดครับ
ซอสพริกไทยใส่ไหมคะ
ใส่เลยฮะ
พี่แบ่งผมป่ะ
เอาเลยพี่
งั้นเดี๋ยวรวมกันครับ
รวมเลยนี่เป็นไงเสียใจ
นี่
มาดีจริงๆเลย
เดี๋ยวเราเดินไปถึงสุดเลยนะพี่นะเราฝั่งนู้นได้ไหม
ไปให้หมดเลย
อันนี้คือเราอยู่ในฝั่งของ พระนคร
ไม่
ของฝั่งของพระนคร ข้ามไปฝั่งโน้น
เรียกว่าฝั่งป้อมปราบ ปราบก็คือใช้เกณฑ์คือใช้คลองโอ่งอ่างนะครับเป็นตัวกั้นเขตนะครับเปิดกินเลยกะขอเปิดกินเลยขอไม้เสียบเลย
ใช่เป็นตัวกั้น
เอาละฮะ ระหว่างที่ผู้ว่าก็เป็นอยู่ในส่วน ร่วมงานเปิดนะเราก็ขออนุญาต ที่จะถือรับประทานกันไปเลย นะฮะ เมื่อกี้จะ
ของพี่มันกินยากว่ะเดี๋ยวผมกินให้ ของพี่มันกินยาก
จริงเหรอ เอา ไม่มีน้ำใจป้อนท่านหน่อย
ลืม
เก่งเก่งเก่ง
เอาดิเอากิน เอาไป
อร่อย ไข่นกกระทา เมื่อกี้ครับผมหิวอีกแล้วอ่ะทำไงดี
ไอ้ดูก่อนพี่อยากหมู
เมื่อกี้ผมหิว
เมื่อกี้นะมีอันนี้นะอะไรนะมิโมซ่าใช่ไหม ที่เป็นอาหาร ที่เป็นเหมือนแป้งทอดนะพี่ เดี๋ยวเก็บไว้แค่แล้วเลย
ตรงนี้ครับ พี่ผมฝากพี่หน่อย
ผมดูฮะที่ผมมากินทั้งหมดเหรอ
กินทั้งหมดก่อน ตรงนี้ก็เป็นบริเวณพิธีเปิดนะฮะคุณผู้ชมฮะ มันก็มีการกล่าวเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มี พี่จัดเลยไหม
อันนี้ทำไงดีเนี่ยไม่หมดอ่ะไม่ฝากเอาผมรู้แล้วฝาก
ตอนนี้เรากำลังหาถังขยะ ครับ ตอนนี้ก็เป็นพิธีเปิดนะครับคุณผู้ชมครับ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังครับท่านจุฑาวัฒน์
ก็ปล่อยให้ท่านผู้ว่าเปิดไปก่อนนะครับคุณผู้ชมฮะในระหว่างนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปหาของรับประทานกันต่อนะหลังจากที่เรากินนกไข่นกกระทากับ โตเกียวนะฮะไปดูในว่าระหว่างทางเนี่ยมีอะไรที่น่ารับประทานกันอีกนะครับ เห็นเสาโยกนะฮะคนใกล้ๆนี่ระวังด้วย
ขอเสียงปรบมือให้กับแสงเทียนซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของแสงไฟในเทศกาลเฉลิมฉลองแสงไฟหรือว่า
ท่าน กี้ไปไหนเนี่ย อย่าบอกนะว่า ท่านกี้เขาหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย เอ้านี่ไงโอ้โห ท่านผู้ช่วยครับ เราไปหาของ